สวัสดีค่ะแม่เฟิร์นพากินพาเที่ยววันนี้นะคะ จะมารีวิวนะคะ แกงไก่หม้อแม่จูนแล้วก็ขาหมูบ้านไร่นะดีว่าวันนี้นะคะ
พอ
แถวบ้านมีการรับหิ้วทั้งหม้อแม่จูนและขาหมูบ้านไร่น้ำหมูก็เลยสั่งทั้งสองเจ้ามาประชันกันเลยค่ะ
ใน
วันนี้แม่ก็เลยได้รีวิวทั้งสองพร้อมกันเลยขาหมูบ้านไร่นะคะ
เลย
ก็ยกขามาแบบนี้เลยค่ะ เราก็เอาไปอุ่นกันก่อนส่วนไส้หมูพะโล้นะคะ
อันนี้ ส่วน
ก็มาจากขาหมูบ้านไร่เช่นกันนะชามนี้นะคะจะใส่รวมทั้งสองกล่องเลยเรามาอุ่นนะคะ
ใน
ผักที่นี่เขาจะให้แยกมาเราจะมาอุ่นรวมกับตัวพะโล้ที่เขาให้มานะคะ ตัวไข่เขาก็ขายแยกกันเหมือนกันส่วนแกงไก่หม้อแม่จูนะคะ
ส่วน
มาแบบข้นมากๆเลย ในถ้วยนี้นะคะ แม่ตักแบ่งแยกออกมานะ ในตึงกล่องของเขานะคะ สามารถแบ่งกินได้หลายมื้อเลย เริ่มจากการรีวิวแกงไก่หม้อแม่จูนกันก่อนเลยนะคะ น้ำแกงของเขาคือข้นมากเลยสำหรับแม่นะคะ
คะ ค่ะ
ถือว่ารสชาติอร่อยเลยค่ะ ไม่ติดหวานกะทิก็ถือว่าดีเลยค่ะ
นะ
โชคดีนะคะ ที่ร้านนี้เขารับหิ้วมาแล้วไม่บูดเพราะมีหลาย ๆ ร้านนะคะ ที่รับหิ้วไปแล้วบูดเพราะว่าเป็นกะทิสดซึ่งถ้าร้านไหนรับหิ้วมานะคะ
เลย
แม่คิดว่าเขาต้องใส่ถังน้ำแข็งมาอย่างดีเลย เพื่อป้องกันการบูดนะคะเนื้อไก่ขาไก่นะคะ
เลย คะ
เลือดเครื่องในนะคะ มาเป็นชิ้นใหญ่ ๆ เลยแกงก็คือข้นมากๆเลยนะและหอมเครื่องแกงสุดๆไปเลย
พริกค่ะ นะคะ
ในส่วนของตัวเครื่องในนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่คาวเลยค่ะกลิ่นและตับคือนุ่มมากเลยนะคะขาไก่ก็เปื่อยกำลังดีเลยพูดถึงมะเขือเลยมะเขือก็ให้มาครึ่งลูกใหญ่ๆเลยนะคะมะเขือนุ่มและหวานมากๆเลยต่อกันในส่วนของขาหมูบ้านไร่นะคะ
คะ ค่ะ มาค่ะ
ขาหมูบ้านไร่ทำมาได้ดีมากๆเลยเปื่อยนุ่มกำลังดีสุดๆไปเลยส่วนตัวไข่ที่มากับตัวขาหมูพะโล้นะคะ
เลยค่ะ ค่ะ
ตอนที่แม่ได้รับมานะคะ
คะ
ไข่มันไม่เป็นยางมะตูมแล้ว ตัวนี้ทางร้านเขาก็จะใช้ไข่เป็ดเหมือนกันนะ
ค่ะ
มาต่อกันที่ไส้หมูพะโล้นะคะ
นะ
ไส้หมูพะโล้ก็คือเปื่อยนุ่มมากๆเลยถือว่าเขาทำมาได้ดีเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่มีกลิ่นค่ะตัวน้ำจิ้มของเขานะคะ
ค่ะ
ตัดเลี่ยนได้ดีมากๆเลย ไม่ได้เผ็ดมากด้วยนะคะสำหรับแม่นะคะ
คะ
ก็อร่อยทั้งสองร้านเลยใครที่ชอบคลิปแม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ